การบริหารประเทศเนี่ยมันต้องเน้นการทำให้คนเนี่ยเป็นคนดี แล้วเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น คนละไม้คนละมือ ไม่ใช่ต่างคนก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของคนอื่นเนี่ยแหละเป็นหน้าที่ของผู้นำประเทศ แล้วไปบอกให้คนรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะมีลูกเนี่ยนะฮะดูแล้วว่าอะไรนี่ยากต้องพยายามมองว่าเราเนี่ยทำให้จุดที่เราเด่นกว่าคนอื่น แข่งกับคนอื่นได้ดีขึ้นเนี่ยถ้าทำอย่างนี้ไปได้เนี่ยมันก็ประคองไปได้ ถึงแม้ว่าประชากรส่วนแท้เนี่ยของไทยเนี่ยถึงแม้จะลดลงมันก็จะมีประชากรนะฮะจากข้างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเสริม มันต้องมองไปข้างหน้า ว่าทำอย่างไรเนี่ยอุตสาหกรรมอะไรต่างๆของเราเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นได้ คนที่จะเข้ามาช่วยเราได้เป็นลักษณะที่วินวินเนี่ยไปได้เนี่ยคือจีน จีนเขามีความรู้ในทางเทคโนโลยี ความสามารถในเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยสูงมาก เราต้องการจีนขาว <laughs> ไม่ใช่จีนเทา ลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะฮะมันก็จะให้เราเนี่ยสามารถขึ้นชั้นเนี่ยในเรื่องของดิจิทัลในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยได้
ขออนุญาต ท่านธีรชัยผมขออนุญาตข้ามไปอีกประเด็นหนึ่งเนาะประเด็นที่เป็นประเด็นที่ผมอยากจะเสริมเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราคุยกันนะมันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เรียกว่า Why Nation Fail นะฮะเป็น The Original of Power of Possibility and Poverty นะฮะซึ่งผมก็ไม่ได้อ่าน <laughs> แต่ว่าผมเห็นคนพูดถึงกันเยอะแต่เราก็มาวิจารณ์ลักษณะนี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าเหตุผลก็คือเรามีความรู้สึกว่าประเทศเราจะเข้าสู่ fail state นะในแง่ของการบริหารจัดการภาครัฐนะฮะ ซึ่งภาคเอกชนผมคิดว่าแข็งแรงพอนะครับแต่ภาครัฐเนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่างที่ผมอยากจะถามท่านแล้วก็ให้ท่านวิเคราะห์นิดนึงว่าประเทศเรากล้าปฏิรูปสถาบันแล้วก็ปฏิรูประบบราชการนะฮะแล้วก็ปฏิรูประบบต่างๆที่มันเลวร้ายเนี่ย หรือไม่ครับ
สถาบันที่พูดถึงนี่หมายถึงสถาบันศาลก็ดี สถาบันในเรื่องของความยุติธรรมอื่นๆนะฮะทั้งต้นน้ำทั้งปลายน้ำก็ดี
ครับ ครับ ครับ
สถาบันในเรื่องของการเปิดให้มีความเสรีภาพในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของภาคการเมืองอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยนะ
ครับ
หลักเป็นอย่างนี้ฮะแนวในการบริหารประเทศเนี่ยนะฮะต้องเรียนเริ่มต้นอย่างเราผมเองก็ไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะแต่ว่าที่ผมมองเนี่ยคือว่าหลักในการบริหารประเทศเนี่ยมันต้องเน้น การทำให้คนเนี่ยเป็นคนดีแล้วเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น แล้วที่จะเข้ามาเนี่ยนะฮะ คนละไม้คนละมือเนี่ย ร่วมมือกันในการที่จะสร้างชาติ นะฮะต่างคนต้องต่างมีหน้าที่ไม่ใช่ต่างคนก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของคนอื่น ต่างคนต้องเรียกว่าออกแรง แล้วมีความมุ่งมั่น นะฮะเรียกว่าเดินไปหาความฝันเดียวกันเนี่ยแหละเป็นหน้าที่ของผู้นำประเทศที่จะมาแล้วเนี่ยมาสร้างความฝันแล้วก็กลุยทางไอ้คนเนี่ยให้เดินไปในทางนี้ ทีนี้แนวทางเนี่ยที่จะต้องดำเนินการเนี่ยควบคู่กันไปเนี่ย ก็คือ การจัดขบวนการสถาบันต่างๆเนี่ยนะโดยเฉพาะยิ่งสถาบันในเรื่องของการป้องปรามการคอร์รัปชัน นะฮะสถาบันในเรื่องของการที่จะให้มันมีการถ่วงดุลนะฮะในเรื่องของถ้ามีใครแกล้งใครนะฮะถ้ามีขบวนการในการ ใช้ระบบยุติธรรมซึ่งมันไม่เป็นธรรมนะฮะเสมอกันอย่างเงี้ยนะต้องเปิดโอกาสเนี่ยให้มันมีการท้าทายให้มีการตั้งคำถามเนี่ยนะฮะให้มันชัดเจนสถาบันที่ต้องเปิดโอกาสให้มันมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะให้มันมีระบบในการที่จะตรวจสอบในเรื่องของการคอร์รัปชันทั้งหมดเนี่ยถ้าไป ให้ดำเนินการเนี่ยให้มันมีความเข้มแข็งเนี่ย มันก็จะทำให้การบริหารประเทศเนี่ยนะมีความก้าวหน้าและมีความมั่นคงได้ผมเองเคยดูพวก documentary นะคือสารคดีเนี่ยนะ แล้วเขาเปรียบเทียบไอ้ปัญหาในเรื่องของคอร์รัปชันเนี่ย ของประเทศต่างๆสมัยนั้นเนี่ยนะฮะสำหรับประเทศไทยเนี่ยเราก็ไม่ได้นึกว่ามันจะมี มันมีปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยถึงขั้นที่จะทำให้การพัฒนาประเทศสะดุดแต่ว่าเขาเอาตัวอย่างเนี่ยของประเทศสมัยนั้นเนี่ย สักประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นกรณีของเคนยาที่เคนยาเนี่ยนะฮะเชื่อไหมฮะว่าเวลาครอบครัวเนี่ยมีลูกหลานเจ็บป่วย แล้วจะเอาเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะเพื่อจะไปขอพบหมอเนี่ยต้องติดสินบนคนเปิดประตูคือระดับการคอร์รัปชันเนี่ยมันลงไปในระดับล่างมากนะฮะในระดับฝอยย่อยมากเนี่ยซะจนสังคมมันจะไปยากนะฮะ กลายเป็นว่าพอไปแล้วเนี่ยนะฮะถ้าไม่ติดสินบนคนเปิดประตูนี่คือประตูใหญ่นะประตูใหญ่เข้าโรงพยาบาลนะฮะ ก็จะไม่ได้เข้าจะไม่ได้คิวผมมีเพื่อนคนหนึ่งเหมือนกันเนี่ยสมัยก่อนหน้านี้เนี่ยที่ไปงานตอนนั้นอยู่แบงก์ชาติเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่แบงก์ชาติของประเทศหนึ่งเนี่ยแล้วก็ไปงานไปประชุมเนี่ยจะไปเพื่อจะเข้าร่วมประชุมที่บางประเทศ เขาก็เล่าให้ฟัง ว่าแค่ขบวนการในการตรวจศุลกากรเนี่ยขาเข้าเนี่ยนะฮะ เขาถูกรีดเงินเขาก็ไม่ยอมจ่าย ก็ทูลก็เจ้าหน้าที่ก็อยู่เยจนกระทั่งมารู้ว่าเขาเนี่ยเข้าไปเพราะว่าเขาเป็นแขกเนี่ยของแบงก์ชาติของประเทศนั้นถึงได้รีบปล่อยลักษณะอย่างนี้นะฮะถ้าขบวนการในการ กำกับดูแลกลไกเนี่ยนะฮะภายในประเทศเนี่ยมันพิกลพิการเนี่ยนะฮะไปเรื่อยๆเนี่ยการพัฒนาประเทศมันก็จะไปยากอันนี้แหละมันเป็นสาเหตุของประเทศที่ล้มเหลวนะที่ออกมาเป็นลักษณะของ failed state
ประเทศเราได้ดัชนี Corruption Perception Index อยู่ที่ 36 คะแนนเต็ม100ก็ต่ำกว่ามาเลเซียสิงคโปร์นะฮะคราวนี้สิ่งที่อยากจะให้ท่านวิเคราะห์ต่อก็คือว่า ปัญหาของผมที่เจอกับเหมือนท่านเลยแต่ผมเจอของจริงเยอะนะฮะผมทำค้าขายเนาะเจอของจริงเยอะแล้วก็รู้ว่าจ่ายเยอะนะฮะแล้วมันหนักขึ้นเรื่อยๆนะผมไม่ได้คิดว่าจะหนักขนาดนี้แต่ว่ามันก็มีดีขึ้นในบางจุดนะมันก็ไม่ได้เลวทุกจุดหรอกครับแต่ว่าเรามองโลกในแง่ดีเนาะบางจุดก็ดีขึ้นบางจุดก็เลวลงก็คือมีความพัฒนาการพัฒนามันก็มีบางจุดที่ดีขึ้นแต่สิ่งที่อยากถามท่านว่า ไอ้ระบบประชาธิปไตยของบ้านเราที่เรียกว่า Hybrid Regime เนี่ยก็คือประชาธิปไตยแบบกึ่งเผด็จการ ซึ่งได้คะแนนอยู่ที่ 72 ลำดับที่ 72 จาก 167 ประเทศเนี่ย ท่านว่ามันเป็นอุปสรรคที่สำคัญไหมครับ
คืออย่างที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยว่าถ้าเราเป็นประชาธิปไตยอย่างปัจจุบันเนี่ยนะฮะที่คนเนี่ย ก็ยังพอใจเนี่ยที่จะรับเงินในการที่จะลงคะแนนให้กับผู้สมัคร แล้วก็คนก็พอใจเนี่ยนะฮะที่จะคือพูดง่ายๆว่าในเรื่องของบ้านใหญ่ในเรื่องของผู้มีอิทธิพลเนี่ยในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเขา สามารถที่จะสร้างอิทธิพลแล้วก็ความน่าเชื่อถือได้ ส่วนหนึ่งก็คือเนื่องจากการดำเนินงานเนี่ยของ องค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นเนี่ยให้การบริการอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่พอนะฮะทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะถ้าไม่มีขบวนการเนี่ยนะฮะที่เข้มข้นเนี่ยในการที่จะ จัดให้มีการลงโทษนะฮะการทำอะไรต่างๆที่ออกนอกลู่นอกทางเนี่ยให้มันชัดเจนและให้เกิดประสิทธิผลเนี่ย มันก็จะยาก ผมคิดว่าทั้งหมดเลยเนี่ยถ้าจะเริ่มต้นเลยเนี่ยนะฮะ ต้องปฏิวัติใหญ่ในลักษณะของการรื้อกฎหมาย จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะมันมีคนเสนออย่างนี้ว่าเราต้องออกมาเลยว่ากฎหมายนะฮะและกฎระเบียบเนี่ย ไล่เลยแล้วทำเขาเรียกเป็นกิโลตีนคือมีการตัดเนี่ยหมายความว่า แต่ละฉบับเนี่ยนะฮะเอาขึ้นมาเนี่ยแล้วเอาเอกชนและผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะเข้ามาแล้วมานั่งดูกันเนี่ยนะฮะว่ากฎหมายอันนี้เนี่ยนะฮะควรจะแก้ตรงไหนหรือเปล่า นะฮะและควรจะยังจะเก็บเอาไว้ หรือจะทิ้งถ้าทำไม่เสร็จภายในเวลาหนึ่งเนี่ยถือว่ายกเลิกนี่แหละมันถึงจะมีการเร่งแล้วก็มันจะมีการบังคับเนี่ยนะฮะว่าไอ้ลักษณะของการกำกับดูแลโดยระบบราชการเนี่ยต้องลดเพราะว่าไอ้การกำกับดูแลโดยระบบราชการเนี่ยแล้วเขาก็จะไปสร้างกฎกติกาเนี่ยนะฮะซึ่งเปิดช่องให้เขาสามารถที่จะเลี่ยงสามารถที่จะหาประโยชน์เนี่ยเป็นลักษณะใต้โต๊ะนี่ขึ้นมาได้ถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะผมว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นขบวนการในการที่จะลดในเรื่องของคอร์รัปชันเนี่ยลงไปได้การอนุญาตต่างๆเนี่ยถ้าออกมาแล้วเนี่ยเป็นลักษณะของการใช้บล็อกเชนมากขึ้นเป็นลักษณะของการใช้ออนไลน์เนี่ยนะมากขึ้นเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเรียกว่าทำให้ปัญหาที่หนักมันก็จะเบาลงไปได้
ปัญหาความไร้ประสิทธิภาพมันเป็นตัวถ่วงความเจริญของประเทศชาติเนี่ยทุกคนก็คงทราบอยู่ แล้วก็ผมก็ได้รับทราบว่าทางโดนัลด์ทรัมป์เนาะกับอีลอนมัสก์ก็ได้ตั้งกระทรวงขึ้นมาเรียกว่ากระทรวงความ อะไรประสิทธิภาพแล้วกันดอทนะฮะซึ่ง ผมก็เห็นด้วยนะที่เขาทำแต่เขาอาจจะทำแรงแรงไปหน่อย แต่ว่าไอ้แรงมันก็ได้ผลเนาะเพราะว่าอีลอนมัสก์เป็นคนที่แรงอยู่แล้วเขาก็แก้ปัญหาในระดับประเทศได้พอสมควรนะที่ผ่านมา3 เดือนเนี่ย ผมก็เลยถามท่านว่าเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยยิ่งแย่กว่าอเมริกาอีก ก็คือเรามีภาครัฐ 1 คนต่อประชากร 22 คนเนาะซึ่งมันสูงมากนะฮะ มันสูงจริงๆนะฮะแล้วก็ เราต้องให้คนทั้งหมด 15 คนเราตัดเด็กออกไป 6 คนเนาะกับคนแก่เนาะเหลือ 15 คนมาเลี้ยง ราชการ 1 คนน่ะ <laughs> มันเยอะไปนะฮะถ้าเราจะปฏิรูปโดยการลดข้าราชการลงไปเนี่ย จะทำวิธีไหนถึงจะประสบความสำเร็จครับ
ยากนะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยนะฮะพอจ้างเป็นข้าราชการแล้วเนี่ย จะดันออกเนี่ยนะฮะมันต้องใช้วิธีเรียกว่าจ้างให้ออกนะฮะจะไปอยู่ดีๆไปเลิกจ้างเลยเนี่ยมันเหมือนกับต้องมีความผิดเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเลยเนี่ยนะต้องเริ่มต้นว่าต่อไปนี้ไม่เพิ่มจำนวนนะแล้วสองเนี่ยนะฮะต่อไปนี้ก็ต้องลดบทบาทหน้าที่คืองานเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่ทำแบบเยอะแยะไปหมดแล้วมีอำนาจเต็มไปหมดเลยเนี่ยต้องลดลงไปครึ่งหนึ่งสมมติเนี่ยนะพอลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะการทำงานในเรื่องของการกำกับดูแลก็คือจะไปอยู่ในมือภาคเอกชนมากขึ้น เขาก็จะว่าง นะทีนี้พอเขาว่างแล้วเนี่ยก็มันก็ต้องเอาไอ้คนที่ว่างเนี่ย assign ลงไปทำงานอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะฮะซึ่งถ้าเขาอยากจะออกก็ต้องมีการจ้างออกคือให้มีผลประโยชน์ในการที่จะเรียกว่ารวมใจจาก นะแต่ว่าถ้าเขายังอยู่เนี่ยมันก็ต้องเอาไปแล้วลงไปในลักษณะที่ไม่ใช่งานราชการที่กุมอำนาจไม่ใช่งานราชการที่ไปสั่งคนต้องเป็นงานราชการที่ไปรับใช้คนแล้วนะฮะก็ต้องจัดพวกนี้ออกมาเนี่ยสมมติสักครึ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วลงไปแล้วเนี่ยไปช่วยสอนชาวบ้านนะฮะในการที่จะพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ท้องถิ่นอะไรต่างๆไอ้ตรงเนี้ยเราต้องวางแผนว่าจะต้องผลักดันเนี่ยจำนวนข้าราชการโดยรวมเนี่ยศูนย์กลางต้องเหลือน้อยคล้ายๆแบบญี่ปุ่น แล้วลงไปเนี่ยนะฮะไปอยู่ในระดับท้องถิ่นเนี่ยแทน
ก็สิ่งที่อยากจะถามท่านเมื่อพูดถึงญี่ปุ่นแล้วผมก็อยากจะพูดในต่อไปว่า จริงๆแล้วไทยเรานี่เป็นแบบฉบับ คล้ายๆญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่าเป็นญี่ปุ่นแบบด้อยพัฒนา <laughs> ความหมายคือ เราอยู่สังคม คนชราครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมีคนชราเท่าๆกับญี่ปุ่นคือ 25% up นะฮะเมื่อคาดการณ์ว่าอีกไม่กี่ปีเราก็จะเหมือนคนญี่ปุ่นแล้วคือด้อยพัฒนา แต่ว่ามีคนชราเยอะ เราคือคนจนที่แก่แล้ว <laughs> มันคือปัญหาที่เรากลัวมากเลยว่า อนาคตเราจะไม่มีเด็กรุ่นใหม่ๆมาทำงานแล้วก็อย่างเหมือนญี่ปุ่นนะคือขาดแคลนแรงงานอะไรทุกอย่างเนี่ยก็เลยจะเกิดทศวรรษที่สูญหายของไทย ที่เลวร้ายกว่าญี่ปุ่นอีกก็คือ GDP เราจะต่ำลงไปเรื่อยๆเพราะเหตุผลเราไม่มีแรงงานและไม่มีคนงานเราก็ถือว่าเราโชคดีที่มีพม่าลาวเขมรมาช่วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะกลับประเทศไปเมื่อไหร่ถ้าเขากลับประเทศไปหมด เราก็อาจจะไม่มีแรงงานเลยนะตัวนั้นก็จะเป็นมหันตภัยอย่างยิ่งนะฮะไทยเป็นเศรษฐกิจที่เรียกว่าแก่ก่อนรวยนะฮะฉะนั้นผมอยากถามท่านว่า ถ้ามองอย่างนี้ เราจะแก้ไขยังไงครับ <laughs> ยากไหมครับคำถาม
คือแก้ไขไม่ให้คนแก่เนี่ยมันเบรกไม่ได้ แล้วไปบอกให้คนรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะมีลูกเนี่ยนะฮะผมดูแล้วว่าอะไรนี่ยากผมคุยกับรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนี่ยเขี่ยวเข็นเนี่ยอย่างผมพยายามบอกว่าควรจะต้องมีนะฮะมีลูกแล้วก็สืบทอดกันต่อความนิยมเวลาเนี่ยที่จะมีการมีลูกเนี่ยมันจะน้อยเพราะฉะนั้นตรงนี้แก้ยากแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้เนี่ยคือทำให้ไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยนะในงานประจำวันนะในการผลิตในการให้บริการสินค้าอะไรต่างๆของเราเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยมันมีจุดแข็งแล้วมีจุดเด่นเนี่ยนะที่เด่นกว่าประเทศอื่นๆประคองไปตรงนี้มันก็จะดึงดูดคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนี่ยนะฮะจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาแล้วเขาก็จะอยู่พอเข้ามาแล้วในตราบใดเนี่ยที่กิจกรรมนะฮะในประเทศของเราเนี่ยมันมีความเข้มข้นมีความแข็งแรงพอนะฮะที่จะดึงดูดแล้วมีเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า competitive advantage คือมีจุดแข็งที่ดีกว่าประเทศอื่นดีกว่าคนอื่นแล้วเราพยายามฝึกตรงนี้นะฮะเอาไว้ให้คนไทยเนี่ยต้องพยายามมองว่าเราเนี่ยจะทำให้จุดที่เราเด่นกว่าคนอื่นแข่งกับคนอื่นได้ดีขึ้นเนี่ยนะฮะพัฒนาขึ้นไปทุกวัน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 เลยตลอดเลยเนี่ยทำอย่างไรถ้าทำอย่างนี้ไปได้เนี่ยมันก็ประคองไปได้ถึงแม้ว่าไอ้ประชากรโดยส่วนแท้เนี่ยของไทยเนี่ยถึงแม้จะลดลงมันก็จะมีประชากรนะฮะจากข้างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเสริม
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับที่ผมอยากจะเสริมนิดนึงก็คือเราขาดแคลนแรงงานทักษะ ที่สูงๆเราไม่ควรเอาแรงงานเราที่น้อยๆเนี่ยไปทำงานที่แบบมันไม่ใช้ทักษะ เราควรจะส่งเสริมในการเรียนสเต็มให้มากขึ้นแต่ตอนนี้ทิศทางของรัฐบาลไทยไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย มันก็เลยกระหน่ำซ้ำเติมว่าเราไม่ได้มองเรื่องการศึกษาเรื่องสเต็มเลยเราไม่ได้มองเรื่องการจะพัฒนาคนเลยเราไปมองแต่ว่าอยากจะรวยอยากจะรวยแต่ไม่ต้องทำงาน เอาเงินมาอย่างเงี้ยมันเป็นทัศนคติที่แย่มากนะฮะเราก็เลยคิดว่าทางประเทศไทยเราเนี่ย น่าจะพัฒนาไปทาง เพิ่มพัฒนาทักษะดิจิทัลชั้นสูงอะไรประมาณนั้นแล้วใช้คนเราให้มันเป็นแรงงานที่มีประสิทธิภาพสูงไม่ใช่ประสิทธิภาพต่ำเหมือนสมัยก่อนรับจ้างผลิตอะไรพวกนี้เราต้องเลิกให้หมดอ่ะ ผมไปดูตัวเลขตัวหนึ่งที่ผมน่าตกใจหม่อมหลวงกรส่งมาให้เนาะเขาบอกว่าประเทศเรานี่จริงๆแล้วเราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่เราส่งออกเนี่ยจริงๆแล้วแค่ 25% เองคือเราส่งออกไป1ล้านล้านเหรียญในอเมริกาเนี่ยเราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์จริงๆแค่ 25% คือประมาณ 250,000 เองที่เหลือ มีร่วมทุนแล้วก็ต่างชาติประมาณ 55% ที่เป็นต่างชาติ 100% เลยนะส่วนเป็นที่ร่วมทุนประมาณอีก 20% คราวนี้สิ่งที่อยากจะถามท่านต่อไปว่าถ้าอย่างนั้น เราก็มามองว่าเราควรจะพัฒนาการศึกษาเราอย่างไงครับถึงจะได้เราจะได้ไม่เป็น failed state ที่ผมมองว่าเป็น failed state ก็เพราะว่า1เราเจอปัญหาคอร์รัปชันที่แรงไปเรื่อยๆร้ายไปเรื่อยๆอันที่2 การศึกษาเราห่วยลงไปเรื่อยๆตกต่ำลงไปเรื่อยๆมันแนวโน้มมันเป็นอย่างนั้นหมดอันที่3ระบบการบริหารราชการแผ่นดินของเราแย่ลงไปเรื่อยๆคือมันไม่มีอะไรที่จะมีอนาคตดีขึ้นเลยทุกคนถึงมองว่าเฮ้ยไม่เกิน5ปีนี้เราอาจจะเป็นประเทศที่ ตกต่ำอย่างยิ่งเพราะว่าตอนนี้เรา 1.6% แล้วเราเป็นที่โหล่แล้วครับเราชนะพม่าประเทศเดียว เราแพ้หมดเลยอาเซียนพม่านี่มันต้องชนะอยู่แล้วครับเพราะพม่าเขาติดลบ อยากให้ถามท่านว่าการศึกษาเราเนี่ย เด็กรุ่นใหม่เนี่ยควรจะทำยังไงถึงจะมีประสิทธิภาพครับ
หัวข้อนี้ต้องคุยเป็นชั่วโมงนะแต่ว่าเอาแบบย่อๆเนี่ยผมคิดว่ามันต้องแบ่งนะกลุ่มนะ สิ่งที่เราจะเดินหน้าไปข้างหน้าเนี่ยออกเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มมันจะได้วางแนวเนี่ยได้ชัด กลุ่มที่พูดถึงเมื่อกี้คือการเปิดรับนะนักลงทุนต่างชาติที่เข้า มาใช้ประเทศเนี่ยเป็นฐานผลิตอุตสาหกรรมเพื่อจะส่งออกพวกเนี้ยเขาเข้ามาเนี่ยมาพร้อมเลยพร้อมทุนพร้อมเทคโนโลยี management นะฮะแล้วก็พร้อมทั้งตลาดมาถึงและยี่ห้ออะไรเป็นของเขาหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มาเนี่ยนะฮะมูลค่าเพิ่มเนี่ยในไทยเนี่ยได้ไม่เยอะนะก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆนะในส่วนนี้เนี่ยนะฮะเราก็ควรจะต้องมีการพัฒนาทักษะของคนงานเนี่ยนะฮะให้สูงขึ้นเพื่อที่จะรับงานที่มีความซับซ้อนเนี่ยมากขึ้นส่วนนี้มันก็จะมาอยู่เรื่อยๆนะฮะเพียงแต่ว่าไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเราไม่สามารถพัฒนาทักษะคนงานเนี่ยเพื่อจะรับตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นว่าของที่มันเทคโนโลยีสูงซับซ้อนสูงมันก็จะข้ามหัวเราไปอย่างเวลานี้แม้แต่สิงคโปร์เองนะค่าแรงแพงกว่าเราเยอะเลยเนี่ยนะ แล้วยังมีการดึงนักลงทุนจากต่างชาติเนี่ยเข้าไปได้มากกว่าเราเพราะว่าเขาสามารถที่จะรับงานที่มันมีความซับซ้อนได้มาก และนี่ในส่วนของการลงทุนเนี่ยนะฮะเพื่อกิจกรรมของเราเอง นะไอ้ตรงนี้ผมว่ามันต้องมองไปข้างหน้าว่าทำอย่างไรเนี่ยกิจกรรมนะฮะในส่วนอุตสาหกรรมในอะไรต่างๆของเราเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นได้แล้วผมนึกอยู่ว่าคนที่จะเข้ามาช่วยเราได้เนี่ยนะฮะแล้วใกล้ที่สุดเนี่ยแล้วเป็นลักษณะที่วินวินเนี่ยไปได้เนี่ยคือจีนเพราะว่าอะไรนี้เนี่ยจีนเขามีความรู้ในทางเทคโนโลยีแล้วทางความสามารถในเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยสูงมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะจับมือกับเขานะฮะขอคนของเราเนี่ยนะฮะเวลาเรียนแล้วเนี่ยอาจจะปีสุดท้ายขอให้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยในจีนสัก3 เดือน 6 เดือนเนี่ยนะฮะ เข้าไปแล้วทำงานในบริษัทจีนแล้วขอให้ไปได้มีโอกาสได้ไปฝึกงานในประเทศจีนประเทศจีนที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะมาช่วยกับเราเนี่ยในการที่จะให้เราจับมือกันเนี่ยนะฮะแล้วไป บุกเบิกตลาดในแอฟริกาในอเมริกาใต้แล้วคือเราต้องการจีนขาว <laughs> ไม่ใช่จีนเทาลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะฮะมันก็ จะทำให้เราเนี่ยสามารถขึ้นชั้นเนี่ยในเรื่องของดิจิทัลในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยได้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ทำในเรื่องของไม่อาจจะเป็นอาหารหรืออาจจะเป็นท่องเที่ยวหรืออาจจะเป็นอะไรในที่เรามีความเก่งนะฮะมีความมีเสน่ห์มีความรู้ที่สะสมกันมาตั้งแต่ในอดีตแล้วตรงนี้นะฮะมันก็ต้องมาจัดแนวทางที่เราจะพัฒนาทำให้ประเทศเราเนี่ยน่าอยู่ ทำให้อาหารของเราเนี่ยน่ากินนะฮะมีมิชลินไอ้เนี่ยฮะร้านอาหารมิชลินกระจายไปไม่ใช่เฉพาะประเทศเมืองใหญ่นะไปเมืองเล็กเมืองอะไรเนี่ยนะฮะนักท่องเที่ยวไปก็สามารถจะมีร้านอาหารมิชลินกระจายอยู่แล้วลักษณะของการท่องเที่ยวก็มีความปลอดภัย นะฮะเรามีระบบในการที่จะกำกับดูแลเข้มแข็ง ไม่ใช่มาแล้วเนี่ยฮะปล่อยให้นักท่องเที่ยวมาทำอะไรวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยมันต้องวางแผนนะฮะในการที่จะพัฒนาคนเนี่ยนะฮะไปเป็นขั้นๆแต่เราต้องเริ่มต้นเลยเนี่ยคือต้อง ให้ทุกคนเข้าใจทุกคนต้องช่วยกันออกแรงเพื่อจะสร้างชาติเพื่อที่จะกลุยทางของเราเนี่ยเดินหน้าไปอย่าหวังนะฮะอย่าหวังว่ารัฐบาลจะเอาอะไรมาแจกต้องออกแรงกันช่วยกันคนละไม้คนละมือถ้าเป็นแบบนี้นะผมว่ามีโอกาสไปรอดมากกว่า
ผมเสริมนิดนึงก็คือประเทศไทยเรามี2เครื่องยนต์เนาะเครื่องยนต์แรกก็คือท่องเที่ยวเครื่องยนต์ที่2ก็คือส่งออก ตอนนี้เครื่องยนต์ท่องเที่ยวนี่ก็เริ่มแผ่วเพราะว่ามันอัตราเติบโตไม่ขึ้นเลยครับไตรมาสที่1เนี่ยขึ้นมาบวก 1.9% ทั้งที่เวียดนามขึ้นไป70จีนขึ้นไป 46% เขาขึ้นไปแบบญี่ปุ่นขึ้นไป32คราวนี้แปลว่าเราเริ่มมีปัญหานะครับเพราะว่าเราไม่ขึ้นเนี่ยเพราะมันต้องอัตรามันต้องเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วคนที่ไม่มาเนี่ยเยอะที่สุดก็คือจีนตอนนี้จีนเนี่ยตัวเลขลดไปประมาณ40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับคนจีนที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย ผมได้คุยกับทางนายกสมาคมโรงแรมไทยนะฮะที่เชียงใหม่เนี่ยก็ท่านบอกว่าตอนนี้ที่เชียงใหม่เนี่ยหายไปเยอะมากส่วนมากจะมาคนจะมาก็คือเกาหลีไต้หวันแล้วก็ญี่ปุ่นนะฮะที่เพิ่มขึ้นแต่ประเทศจีนหายไปเลยนะฮะอันนี้ผมก็ถามว่าเพราะอะไรเขาก็บอกว่าเขาไปสำรวจมาแล้วเพราะว่าคนจีนไม่ค่อยไว้ใจประเทศไทยแล้วตอนนี้ เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยน่ากลัว <laughs> ความปลอดภัยอะไรพวกนี้ก็อันนี้เป็นข่าวสารข้อมูลอันนึงแล้วก็การส่งออกก็อย่างที่เราทราบว่าถ้าเราโดนภาษี 36% โดยไม่ลดลงเลยเนี่ยนะเราประเทศเราจะ เน่าเลยนะฮะสนิทเลยนะฮะฉะนั้นมันก็ควรจะแก้ปัญหาตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่ด้วยที่จะต้องทำยังไงให้อย่างน้อยก็สัก 20% น่ะผมก็ลองมองว่าท่านลองมองตัวนี้นะฮะ ท่องเที่ยวโอเคพูดไปบางส่วนแล้วแต่ว่าส่งออกเนี่ย มันจะได้ไหมฮะเราแค่ 20% หรือคาดว่ามันจะเป็นเท่าไหร่หรือถึงจะอยู่ได้ครับ
ผลออกมาเนี่ยจากการเจรจาไม่มีใครรู้เลยนะแล้วก็ ฟังดูแล้วท่านนายกแพทองธารท่านบอกว่าไทยเนี่ยมีดีลพิเศษกับสหรัฐแล้วก็ไม่อยากก็บอกว่าเป็นอะไรยังไงนะฮะ
ดีลลับครับเขาใช้คำนี้เลยครับ
ออกมาอย่างนี้เนี่ยผมก็เลยชักงงแต่ว่าผมคิดว่าอย่างนี้ในเรื่องของการเจรจาที่ผมย้ำเนี่ยจริงๆควรจะทำเนี่ยในกรอบของอาเซียนเพราะว่าใช้สูตรนะฮะกับประเทศอาเซียนอื่นอย่างไรเนี่ยอาจจะออกมาแล้วเนี่ยในแง่ของอัตราอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่าสูตรในการคิดเนี่ยนะฮะในการเอามาคิดเนี่ยต้องเป็นสูตรเดียวกันถ้าเป็นแบบนี้ผมว่ามันออกมาก็รับได้แล้วยังไงเราก็อยู่ได้เพราะว่าทางสหรัฐเขาก็รู้นะฮะว่า ไอ้บริษัทที่มา มาตั้งโรงงานเนี่ยมันคือบริษัทของอเมริกันเนี่ยก็เยอะแล้วหลายๆอันเนี่ยมันเป็นธุรกิจเนี่ยที่มันใช้แรงงานเยอะ นะแล้วแรงงานราคาต่ำผมว่าเขาก็เข้าใจว่าจะเอาธุรกิจที่แรงงานราคาต่ำเทคโนโลยีต่ำเกินไปเนี่ยนะแล้วเอาเข้ากลับเข้าไปในอเมริกาเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาควรจะต้องได้ตั้งหลักได้นะว่าควรจะเน้นเฉพาะบางอุตสาหกรรมซึ่งเป็นลำหักลำโค่นนะฮะ โดยเฉพาะยิ่งสำหรับในการทำสงคราม ในส่วนของท่องเที่ยวเนี่ยเศรษฐกิจโลกเวลานี้ชะลอและจีนเนี่ยชะลอมากเลยเนี่ยเราจะหวังมากไม่ได้สิ่งที่เราควรจะต้องแก้ไขอีกประการหนึ่งคือค่าเงินเวลานี้ผมคิดว่าเราปล่อยค่าเงินเนี่ยมันแข็งเกินไปนะฮะผมคิดว่ารัฐมนตรีคลังที่ผ่านมาไม่ได้เอาใจใส่ดูแลในเรื่องนี้เลย นะฮะปล่อยให้ค่าเงินเนี่ยแข็งเกินเหตุเนี่ยมาตลอดเนี่ยหลายปีด้วยซ้ำในส่วนนี้นะฮะต้องแก้ไขแล้วก็ในแง่ของการพัฒนาเนี่ยระยะยาวผมคิดว่าไม่ต้องกังวล คือพอเศรษฐกิจโลกมันเริ่มกลับเข้าที่แล้วเนี่ยนะฮะแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งมันราคาย่อมเยา แต่ว่ามันมาแล้วเนี่ยสะดวกนะฮะให้เรียกว่าประสบการณ์นะฮะความรู้สึกที่มาแล้วเนี่ยความรู้สึกดีไอ้ตรงนี้มันจะมาได้ตลอดเพราะว่าคนเราเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งมันเบื่อมันต้องการออกไปแล้วเนี่ยนะฮะไปเปลี่ยนสถานที่ไปมีอะไรใหม่ๆนะฮะไปลองอาหารใหม่ๆไปดูซันแซนซีอะไรพวกเนี้ย ผมคิดว่ายังมีอยู่ไม่จำเป็นต้องไปถึงขั้น Entertainment Complex ที่มีคาสิโนนะแต่ว่าผมว่าความดึงดูดหลักๆเนี่ยนะฮะของประเทศไทยยังมีอยู่ครับ
ผมก็เห็นด้วยกับท่านนะ ผมก็อยากเน้นมากเลยว่า ทำให้ประเทศไทยปลอดภัยกว่านี้ โดยเฉพาะความเชื่อมั่นในความปลอดภัยนี่สูงมาก คือประเทศจีนเนี่ยตอนนี้เขามีความปลอดภัยสูงมากนะ เพราะว่าเราไปไหนมาไหนเนี่ยมั่นใจได้ว่าเขาจะไม่โดนอาชญากรอะไรเล่นงานเพราะว่ามันมี CCTV เยอะมาก แล้วก็มีระบบตำรวจที่แข็งแรงที่เขากลัว2อย่างเนี่ยครับคือระบบตำรวจไทยที่ โดนตำรวจเป็นโจรเองอย่างเงี้ยบ่อยๆเจอบ่อยๆอย่างเงี้ยแล้วหรือแม้กระทั่งการที่ไม่มี security ในลักษณะของกล้องวงจรปิดอะไรตามสถานที่สาธารณะต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลน่าจะเน้นย้ำเลยว่านี่คือตัวขายเหมือนกันตัวขายของประเทศไทยในเรื่อง security นะ ก็ผมก็เคยได้คนวิทยาคนจีนพูดบ่อยๆนะว่าคือไปเมืองจีนจะรู้ฮะว่าที่เมืองจีนระบบ security ก็ดีมากเขาจะตรวจเช็คหน้าตาตลอดเวลาสแกนหน้านี่เป็นเรื่องปกติมากเลยแล้วเขาจะจับผู้ร้ายได้เร็วมาก คือคุณจีนเขาบอกไม่ต้องห่วงหรอกผมเอากระเป๋าไปวางผมทดสอบดูนะ ผมขี้เกียจแบกมันอ่ะผมก็เลยกระเป๋าไปวางตรงนี้แหละที่หน้าสถานีรถไฟตรงนี้แหละเพราะว่าผมรู้มันมีกล้องวงจรปิดอยู่นี้ส่องอยู่ ผมก็ไปทำธุระเสร็จผมก็กลับมา มันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรแล้วคนจีนก็บอกไม่ต้องห่วงหรอกมันไม่ไปไหนหรอกใครจะเอาไปเอาก็โดนกล้องจับอยู่แล้วแล้วมันมีแต่เสื้อผ้าเขาจะเอาไปทำอะไรฉะนั้นถ้าประเทศไทยไม่มีทางอยู่อ่ะ เรื่องอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่เราก็ควรจะปรับปรุงประสิทธิภาพในการเขาเรียกว่า security ใน Public ให้ดีขึ้นเพราะว่าที่เมืองจีนไปถามใครใครก็บอกนะดังมากซิงซิงนี่ดังมากดังจนแบบคนจีนรู้ทุกคนเลยว่าเฮ้ยประเทศไทยน่ากลัวนะเนี่ยเป็นโซเชียลมีเดียที่ดังมากแต่ว่าประเทศไทยไม่ได้เข้าไปแก้ในโซเชียลมีเดียเลยนี่น่าเสียดาย คือระบบการบริหารจัดการของประเทศไทยนี่มันฟังแล้วอยากจะให้ท่านธีรชัยเข้าไปบริหารจริงๆเลย <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ก็ฝากท่านธีรชัยด้วยนะฮะว่าอยากให้ท่านธีรชัยสรุปสุดท้ายนะเราจะหลีกเลี่ยงการเป็น failed state ได้อย่างไร
เราจะหลีกเลี่ยงได้เนี่ยนะฮะถ้าทุกคนเนี่ยเราฝึกให้ทุกคนเนี่ยนะฮะมีความรับผิดชอบ เราก็ฝึกให้ทุกคนเนี่ยนะฮะยึดหลักกติกา แล้วก็เราฝึกให้ทุกคนเนี่ยนะฮะในการเลือกตั้งครั้งต่อๆไปเนี่ยนะฮะ ชั่งน้ำหนักให้ดีนะกับสิ่งที่คาดหวังจะเกิดนะฮะว่า มันจะเกิด จากการวางนโยบายที่ถูกต้องหรือมันจะเป็นการเลือกรัฐบาลที่มาแล้วเนี่ยนะฮะก็เพียงแต่ว่าคนที่มาเข้าไปในตำแหน่งนั้นเป็นไปตามโควต้านะฮะถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย โอกาสที่ประเทศไทยเป็น failed state ก็ทำท่าจะมี
ใช่ครับ มันมีหมายเหตุนิดหนึ่งครับผมอยากให้ท่านธีรชัยช่วยนิดนึงผมได้ทราบว่าท่านได้รับตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในฝ่ายเศรษฐกิจและอยากฟังท่านสักนาทีหนึ่งฮะ นโยบายเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐที่ท่านจะวางไกด์ไว้เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ
นโยบายเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐจะเน้นเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง คือเวลานี้เนี่ยนะฮะผมคิดว่าประชาชนเนี่ยคงเข้าใจได้นะว่าท่านมองนโยบายเนี่ยนะ ของรัฐบาลที่ผ่านมานั้นเนี่ยเป็นนโยบายที่เน้นดูแล ชนชั้นสูงดูแลกลุ่มทุน อาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นผู้สนับสนุนพรรคการเมืองแต่ว่าในเรื่องของพรรคพลังประชารัฐจะเน้นนะฮะการดูแลประชาชนเป็นหลักเน้นเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางครับ
เป็นนโยบายที่ดีมากและเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้กราบขอบพระคุณท่านธีรชัยภูวนาถนานุบาลเป็นอย่างยิ่งนะครับหวังอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับเกียรติกับรายการเราอีกนะครับในคลิปหน้าครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร